ครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการอาจารย์เอตาทิพย์ครับในเบรกสุดท้ายนะครับรายการนี้เป็นรายการสดนะครับ เอส เอ็ม เอส สามารถส่งเข้ามาได้ที่เบอร์ สี่ห้าสาม ห้าแปดแปดห้า นะครับ สี่ห้าสาม ห้าแปดแปดห้า นะครับ นะฮะหรือว่า ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า เป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะร่วมพูดคุยในรายการโทรศัพท์นะฮะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า เอส เอ็ม เอส นะฮะ สี่ห้าสาม ห้าแปดแปดห้า นะครับ เอส เอ็ม เอส รายการผมก็มีท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทองคำไปแล้วนะฮะ เอส เอ็ม เอส ท่านมีค่าเป็นทองคำนะฮะ ทีนี้ผมจะมาเรียนท่านพลโทสุโรจน์นะครับพี่ครับเกี่ยวกับพิธีต่อไปที่หลังจากตั้งศาลแล้วพิธีต่อไปก็คือจะเป็นพิธีเป่ายันจักรพรรดินะฮะ
ครอบครู
แล้วก็ครอบครูแล้วก็ลงหน้าทองแก้กรรมนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพ
ครับ
ภาพให้ท่านพ่อแม่พี่น้องดูนะครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะฮะให้เกิดขึ้นกับ
อ่าครับ
ท่านอ่าครับ
ครับ
นี่ก็เป็นพิธี ครอบครูนะฮะก็คือ ผมจะอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าองค์ปฐมทั้งหมดนะฮะเพื่อให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เมตตานะฮะ
ครับ
ท่านไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดกระทรวงท่านรองปลัดก็เมตตาหรือพี่ผู้ใหญ่ทุกคนก็เมตตาเพื่อให้พนักงานในกระทรวงเขาได้มีโอกาสสัมผัสพูดคุยปรึกษาเรื่องดวงชะตาชีวิตผมก็จะบอกแนวทางวิธีการแก้ไข
มีอ่า
ก็วันนี้อยู่กันจนถึง
เที่ยงเที่ยงกว่านะฮะก็ไม่ไม่ได้ขยับไปไหนเลย
โอ้โหไม่ได้ทานข้าวกันเลยตั้งแต่ เขาก็
นะฮะ
พ่อแม่พี่น้องก็เข้ามาตลอด
ก็มาก็มาก็มาเรื่อยๆอ่าก็มาเรื่อยๆนะครับ
ปรึกษาตลอดปรึกษาเรื่อยๆนะฮะ นะครับ ก็ได้ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะฮะท่านก็ท่านก็เมตตานะครับ
ครับครับ
ผมก็ยินดีนะฮะทั้งผมท่านพลโทสมมาตรทั้งผมเนี่ยก็ยินดีเป็นส่วนหนึ่งของ สังคมเลยนะฮะมีอะไรปรึกษาผมก็ได้ฟรีหรือว่าจะเรียนท่านพี่พลโทสมมาตรถ้าเกิดพี่ท่านว่างนะฮะไม่ติดประชุมประชุมอะไรก็ปรึกษาหารือได้นะฮะของเบอร์เบอร์ท่านพลโทสมมาตรนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า สาม หก หก ห้า นะครับแล้วก็เบอร์มือถือผมสองเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง นะครับ
คืออย่างนี้อาจารย์เองมันขัดจังหวะนิดหนึ่งนะ
ครับผม
ที่ว่าปรึกษาผมนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเรื่องลึกๆอะไรนะฮะหมายความว่ามีอะไร
ครับครับ ครับ
ที่ให้เราช่วยผมก็จะประสานกับอาจารย์เอหรือไม่กับ
ครับครับครับ
ท่านผู้รู้ต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่าในส่วนตัวเองก็
ครับครับครับ
เรื่องลึกๆบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะฮะเพราะว่าไม่ได้เรียนร่ำเรียนมาทางนี้นะฮะ
ครับ แล้ว จุดหมายเดียวกันพี่ก็คือช่วยชาติบ้านเมืองนะ
แต่ว่าสุดท้ายคืออ่าใช่ฮะใช่
ครับครับให้เป็นประโยชน์นะครับ
ครับครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะคิดว่าเอ้ยผมนี่ นะครับดูหมอเป็นเรื่องจริงไม่ไม่ไม่จริงไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
นะฮะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่าอาศัยว่า
ครับ ครับ
เอ่อเอ่อทำงานมาแล้วเราก็รู้ว่าเออถ้ามีเรื่องอย่างนี้เราน่าจะประสานกับใครได้
ครับ
นะฮะขอความช่วยเหลือความเมตตาจากใครได้
ครับ
นะครับอย่างนั้นนะครับ
ครับ ก็วันนี้ก็เป็นถือว่าวันดีนะฮะ
ครับครับ
ผมก็คิดว่าพรุ่งนี้โลกก็คงไม่แตกแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเราทำแต่เรื่องดีๆ
ก็ไม่รู้คือที่ผมอยู่อาจารย์เอนะไม่รู้ว่าแตกไม่แตกนะฮะ
คือถ้าแตกผมก็วิ่งก่อน
แตกไม่แตก
อยู่ไม่ไหวเหมือนกันนะก็คือคือตามดวงชะตาเนี่ยฮะที่ผมเคยกราบถามนิมิตครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าอุปถมท่านดูนะฮะ
ครับเดี๋ยว ฮะ ฮะ
แล้วก็ท่านบอกว่า กรุงเทพเนี่ยอยู่ได้ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบปีก็อยู่ได้นะฮะทีเนี้ย ท่านบอกว่าการตั้งศาลเนี่ยเขาเรียกพิชัยสงครามเหมือนกัน เป็นการสร้าง ไม่งั้นสมเด็จพระพุทธจันทร์เกี่ยวอาจารย์ผมอีกองค์ฮะท่านบอกว่าการตั้งศาลท่านชี้มาว่าการตั้งศาลเป็นสิ่งสำคัญนะเป็นการ เหมือนกับสร้างบ้านนะฮะ
อืม
ให้เจ้าที่
ครับ
เจ้าที่ก็คือเทวดาท่านอยู่ เป็นเรื่องของบุญท่านเคยชี้มาผมว่าเราเนี่ยขี้เกียจตั้งนะฮะผมจริงๆผมก็เป็นคนขี้เกียจนี่
อ๋อ อ่า
คือถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากจะตั้งแต่นี่ว่าตั้งให้บ้านให้เมือง ผมก็คิดว่าและพี่ก็เสียเงินฟักเนื้อ
อ่าก็ก็เราถือว่าเราทำบุญด้วย
ผมก็ยังช่วยเงินด้วยใช่ไหมแต่อาจจะช่วยน้อยเงินไม่ไม่ได้เป็นคนจนไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ครับใช่ ครับครับ
ก็คือจุดมุ่งหมายเดียวกันว่าขอเป็นมุมหนึ่ง ที่ พอจะช่วยได้
นะฮะตามตามตามขีดความสามารถของแต่ละคน
ในความรู้ความสามารถเต็มที่ ซึ่งจริงๆแล้วพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนเขาก็ช่วยกันทุกคนอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับใช่ใช่
นะครับเพียงแต่มาเล่าบางมุมให้ฟังว่า
ใช่ฮะ
ทางเราก็ช่วยด้านนี้พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ช่วยทุกด้านเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มา
ครับ
พูดถึงว่าให้เกิดความมั่นใจว่าในบ้านในเมืองเราเนี่ยเมืองไทยเนี่ยร่ำรวยอยู่แล้ว หลวงพ่อเก่งๆท่านบอกทรัพย์ใต้ดินนะฮะ
อืม
โอ้โหขนาดทางภาคใต้มีทุกจุดเหมือนกันน้ำมันก๊าซธรรมชาติมีอยู่เยอะเลยในเมืองไทยนะฮะ
ครับใช่ใช่
นะครับ ขนาดหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็บอกโอ้โหเนี่ยทรัพย์ใต้ดินเยอะต่อไปเมืองไทยจะรวยมากนะทีเนี้ยพระพุทธเจ้าองค์ปฐมท่านก็มานิมิตบอกว่าให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนี่ยเก็บเงิน ซื้อ ที่ดิน
อืม
ต่อไปปลูกหอพัก
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเป็นแฟลตเก็บกินได้ตลอดชีวิตต่อไปเดี๋ยวเกิดสงครามภายนอก ต่างชาติเขาก็ต้องหนีเข้ามาเมืองไทยนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมเราก็ทำที่รับรองไว้เก็บกินสบายเลยใช่ไหมฮะเพราะนั้นสังเกตอย่างๆฮะว่า เมืองไทยเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองตลอดนะฮะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขนาดไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมือง
ก็
เหมือนแหล่งพุทธศาสนาพี่คุ้มครองทีเนี้ย
อ่า
ผมก็ให้พ่อแม่พี่น้องมั่นใจได้ว่า เมืองไทยเนี่ยดีที่สุดแล้ว อยู่แล้วร่ำรวยอยู่แล้ว
แล้วเรื่องสบาย
เจริญรุ่งเรืองนะฮะไม่ต้องคิดไป ปักหลักอยู่เมืองนอกหรอกเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าเกิดธรรมชาติยังไงหนักหนาแผ่นดินไหว
อืมใช่ใช่ ฮะ
อุทกภัยโอ้โหอันตรายมากครับพี่ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ทีนี้ก็ว่าถึงโครงการ วางฮวงจุ้ยประเทศไทยต่อก็คือโครงการเนี้ยนะครับ มีก็มันเป็นความเชื่อนะครับในทางด้านโหราศาสตร์นะฮะเกี่ยวกับตำราของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีลิงดำผมจะมีความเชื่อทางด้านนี้
อ่า
ว่าท่านพูดถึงความสำคัญของการตั้งศาลนี่คืออันดับหนึ่งนะฮะในการที่จะแก้ฮวงจุ้ยแบบไทยๆแล้วการตั้งศาลมีมาแต่โบราณกาลแล้วนะฮะพี่
ครับ อืม
สมัยก่อนเราเกิดมาแล้วก็เห็นศาลไปทั่วไปแล้วนะฮะเป็นภูมิปัญญาไทยนี่เองเลยนะฮะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์จริงนะฮะทีเนี้ย
ใช่
เมื่อยามคับขันเนี่ยเราก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านมาช่วยเหลือให้แผ่เมตตาให้คนไทยรักกันอยู่เย็นเป็นสุขผมว่าเป็นเรื่องดีนะฮะโครงการนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆในจุดที่
ครับ ที่คิดว่าเราให้ความสำคัญนะ
อ่าครับ
หรือว่าเป็นจุดล่อแหลมซึ่งดูแล้วว่าเออน่าจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับเพราะว่าการตั้งศาลเนี่ย ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นพราหมณ์เป็นอะไรเขาก็ตั้งทั้งนั้น
ครับใช่
นะฮะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรเลยเป็นเรื่องโบราณกาลนะฮะและเป็นความเชื่อเราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีแต่ความเจริญ
ครับ
ดีกว่าเราไป
ครับ นะฮะ
ทำชั่วทำไม่ดีใช่ไหมฮะ
ถูกใช่เห็นด้วยอันนี้ผมเห็นด้วย
เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ในเมื่อเราออกรบเรายังต้องแขวนพระเลยพี่
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมว่าคนไทยทุกคนไม่ว่าพี่น้องชาวไทยพุทธไทยมุสลิมผมก็อยากให้อยู่เย็นเป็นสุขทั้งหมดการไปตั้งศาลตามจุดต่างๆก็เพื่อให้ที่นั่นน่ะร่ำรวยเลยนะฮะเศรษฐกิจดีเลย
อืม
นะฮะพี่น้องกันอยู่อย่างมีความสุขนะฮะผมเชื่อว่าเมืองไทยเนี่ย รักกัน รักกันทุกคนนะฮะพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทีเนี้ย เราแก้ให้ตรงจุดเถอะ นะฮะในความเชื่อผมผมคิดว่าอันนี้คือตรงจุดที่สุดแล้ว นะครับเพราะเราแก้มาหลายหลายทางแล้วเนี่ยฮะ
ครับก็ก็เรียกว่าอ่าลองลองดู
เราก็ลองแก้ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง ใช่ไหมแก้ในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างคือความเชื่อของอาจจะเป็นความเชื่อของผมเป็นเด็กอมมือธรรมดาใช่ไหมฮะผมก็เชื่ออย่างนี้แล้วเชื่อแล้วก็
นะฮะเป็นเรื่องที่
ผมว่ามันเป็นสิริมงคลมีที่กราบไหว้ด้วยพี่ใช่ไหมเหมือนพระพรหมเอราวัณเนี่ย
อ่าครับใช่ อ่า
ไปกราบไหว้
คนต่างประเทศเข้ามากราบไหว้เยอะแยะนะ
ถูกหวยถูกอะไรกันโอ้โห ทั้งบ้านทั้งเมือง
คน นะคนสิงคโปร์ฮ่องกงเขาก็มาไหว้ครับ
ใช่ไหม ทีเนี้ยเมืองนอกเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ท้าวเวสสุวรรณ มีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเออท้าวเวสสุวรรณนะเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันนะพี่นะ
ครับ
ใช่ไหมจะได้มากราบไหว้ขอพรขอ
ครับ
บารมีท่านให้คุ้มครองให้ปลอดภัยให้ร่ำรวยนะฮะ
ครับครับ
แล้วท่าน
คือผมอยากจะเพื่อทำนองว่าเราคืออย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้นะว่า
ครับครับ
เราทำมาหลายวิธีแล้ว
ครับ
เราอีกวิธีนะอีกวิธีหนึ่งนะที่จะเป็นยังไงนะฮะ
อีกวิธีหนึ่ง
ซึ่งซึ่งก็มีหลักการแล้วก็มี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 หน้ามีตำรา
ครับ มีตำราอ้างอิงนะฮะตั้งตามตำราชัดเจน
ครับครับ
นะฮะเพราะอันนี้อุปโลกไม่ได้เขามีตำราชัดเจนเครื่องบวงสรวงหัวหมูทิศไหนหัวไก่ทิศ
ครับ วางทิศนะอ่าครับ
เหนือหัวหมูทิศใต้ออกตกหลวงพ่อฤาษีท่านเขียนตำราของท่านชัดเจน
ครับครับ
แล้วท่านก็ตั้งเป็นตัวอย่างที่วัดท่าซุงด้วย
อืม
วัดถึงเจริญรุ่งเรืองเป็นโอ้โห
ครับ
เป็นเหมือนกับ คนก็ต้องมาชมแหละฮะ
ครับ
สถานที่วัดท่าซุงนี่สวยงามมากนะฮะ
อืม ครับ ก็บางอย่างผมไม่ค่อยรู้หรอกนะฮะแต่ว่าได้จากอาจารย์เอก็คุยกันไปบางทีก็ถามน้องๆที่เขา
ครับ ครับ
เอ่อมีความรู้ด้านนี้มาก็มาคุยกันแล้วก็ก็ศึกษาไปนะฮะก็ดูว่าสรุปแล้วคือคือถ้าเราทำแล้วอืมทุกคนสบายใจ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ไปไม่ไปเบียดเบียนใคร
อ๋อใช่ครับ
นะแล้วก็โอเค
ครับ
ทุกคน happy
ครับ
นะฮะ แล้วก็ ดีสินะฮะถ้าเราเออถ้ามาจุดจุดเดียวกันเรามองอะไรเห็นอะไรมันเหมือนกันแล้วเราจะได้นะมีความสมัครสมัครสมัคคีกันรักกันอะไรต่างบ้านเมืองก็จะอยู่อย่างสบายนะฮะ
ครับ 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 ก็คือ
แต่ว่าประเด็นเดี๋ยวถามอาจารย์นิดหนึ่งนะก็สงสัยนะเขาจะถามตรงนี้เลยว่า
ครับว่า ครับ
บอกให้ร่ำรวยทุกคนเนี่ยผมคิดว่าบางทีมันก็มันก็ต้องมีระดับถูกไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
เพราะว่า แม้จะให้คนขี่สำล้อมารวยเท่ากับเศรษฐีที่เขาทำธุรกิจอะไรมันคงไม่ใช่แต่ว่าก็คิดว่าความร่ำรวยก็อยู่ที่ความพอเพียง
ครับครับ ครับอ่า
นะฮะก็โอเคละ เขาเคยต้องหาเช้ากินค่ำเออวันนี้ทำงานมาแค่นี้อ่ะเหลือเท่านี้เอออาจจะเฮ้ยรายได้มากขึ้นอะไรขึ้นเขาอยู่ได้สบายเพราะบางคนบอกบางทีเงินเดือนสมมติว่าเดือนนี้เดือนมีเงินเดือนห้าพัน
ครับครับ ครับ
เฮ้ยเราได้เพิ่มอีกสองพันนี่จะ happy นะ
ครับ
อ่าก็อาจจะมีเงินเหลือเก็บบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะงั้นก็ก็ไอ้คำว่าที่อาจารย์ว่ารวยทุกคนก็คือ
ครับ
น่าจะเป็นระดับเหมือนกันนะอันนี้คือเรื่องจริงๆนะฮะ
<laughs> ใช่ครับใช่จริงเรื่องจริงจริงครับ
เพราะอย่างผมยังให้ไปรวยเหมือนกับ
ครับ
มหาเศรษฐีอะไรมันคงไม่ได้นะฮะเพราะว่ารับราชการมาก็เงินเดือนก็ก็รู้ๆกันอยู่
ครับ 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 ครับ
นะฮะเสียภาษีเต็มด้วยนะอาจารย์นะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันก็นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกเออมันก็รวยว่าเรารู้จักพอเพียง
ครับ
ก็ก็อยู่ได้
ครับ
นะครับอยู่ได้นะครับ อาจจะเชิญอาจารย์ต่อ
ก็คือ สิ่งพวกนี้มันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งเป็นความเชื่อ ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณนะท่านผู้ชมทางบ้านทุกคน
อ่าใช่ครับผมผม
ทีนี้มันเป็นความเชื่อใช่ไหมฮะไม่ว่าผมจะปลุกเสกของลงไปรษณีย์นะฮะทั่วประเทศผมก็ปลุกเสกมาตั้ง ได้ได้ได้บริษัทไปรษณีย์ท่านเมตตาเหมือนกันนะฮะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายให้เกือบพันสองร้อยสาขาเลยฮะแล้วเงินตรงเนี้ยถึงผมสี่ปีแล้วผมเป็นแชมป์และสี่ปีซ้อนแล้วผมก็จะรวบรวมเงินนะฮะหลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยว่ามันมีค่าใช้จ่ายในการทำของผลิตของเพราะผมทำเองผลิตเองคนเดียวปลุกเสกคนเดียวไงพี่มันก็ต้องใช้
อ่าครับ ฮะ
ใช้ความ บางคนน่ะพ่อแม่พี่น้องบอกว่าทำไมเหรียญหมดแล้วลูกแก้วหมดแล้วทำไมไม่ทำอีกเพิ่มเพราะว่ามันใช้ทุนตัวเองมันก็ เรียกว่าใช้ทุนสูงนะฮะก็ค่อยๆผลิตค่อยๆทำไปนะ
ได้เงินมาก็มีเงินมีปัจจัยทำ
ครับ มีปัจจัยทำใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็ต้องการสร้างเทพสร้างโรงทาน
ที่ทำก็ทำไป อืม
เราอยากให้คนทานข้าวฟรีเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะนะครับ แล้วเนี่ยฮะรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราทำเนี่ยนะฮะจึงเหรียญมีเหรียญน้อยละท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะฮะ นะฮะ ก็จะมาร่วมในโรงทานด้วยนะฮะจะให้คนกินฟรีเลยจะสร้างเทพ
อืม
สักองค์หนึ่งเทพกุมพันธ์เป็นเพื่อนถามถามว่าท้าวกุมพันธ์กับท้าวเวสสุวรรณเป็นยังไงกันอันนี้อธิบดีกุมพันธ์นี่เป็นเหรียญคล้ายๆกันนะฮะข้างหลังเขียนมหาเศรษฐีนะฮะอันนี้เหรียญรุ่นสองที่ผมสร้างผมจะสร้างเทพยืนตรงนี้พี่
อืม อืมครับ
ท้าวอธิบดีกุมพันธ์นะมือซ้ายถือกระทามือขวาถือกระบองข้างล่างเขียนกุมพันธ์นะฮะส่วนอันนี้น่าข้างกันเลยท้าวเวสสุวรรณ เพื่อนกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนรักกัน อันนี้อธิบดีกุมพันธ์อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ อันนะฮะ นะฮะดีทั้งคู่นะครับดีทั้งคู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นรุ่นที่มีความสำคัญนะเหรียญกระทรวงกลาโหมนะฮะเพราะว่า เป็นถือว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์เหมือนกันพี่ แล้วบล็อกทำลายบล็อกแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีเสริมแต่อย่างใด
เออ
หมดแล้วก็หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วบล็อกอยู่ที่พี่อยู่ด้วยบล็อกที่ทำลายอยู่ที่พี่แล้วเก็บไว้เพราะกลัวจะมีการปลอมแปลงนะฮะถ้าไม่มีที่ผมกับที่พี่พลโทสุโรจน์ก็คือปลอมแน่นอนนะฮะเพราะเหรียญเนี่ยปลุกเสก
ครับ มีรุ่นเดียวในโลก ผมผมผม นะฮะ อ่าครับ อ๋อพลโทสมมาตรฮะ
อ๋อพลโทสมมาตรขออนุญาตจะ
เพราะว่า พลโทสุโรจน์นี่แกเออเพราะว่า
ผมผมพูดผิดผมพูดผิดพลโทสมมาตรนะครับนั่งข้างๆผมคือท่านพลโทสมมาตรผมพูดผิดไปหลายครั้งแล้วก็ได้
คือพลโทสุโรจน์นี่ท่านเป็นเป็นมือเป็นเท้าให้เราช่วยเรา
อ๋อครับท่านเมตตานะฮะพี่นะ
อ่าใช่ไหมในการท่านเมตตา
แล้วก็ท่านก็เป็นคน ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่าน
ท่านนับถือท่านมานานแล้ว
ท่านพลโทสุโรจน์นะ เป็นคนไปซื้อมาเองเลยนะฮะ
ครับ
ออกเงินกระเป๋าเงินเองอีกโอ้โหไปเลือกเอง
อ่าท่านก็
ท่านก็เมตตาสูงมากนะฮะ
นะฮะ ครับ
ท่านก็อยากให้
ครับ
เป็นสิริมงคลกับส่วนรวมนะฮะ
ครับ
ก็ก็ได้ทั้งทั้งพี่พลโทสมมาตรกับพี่พลโทสุโรจน์ช่วยนะฮะ เหรียญนี้ก็หมดแล้วก็หมดเลยนะครับไม่ต้องแสวงหาแล้วนะฮะ รุ่นแรกนะครับ
รุ่นเดียว
รุ่นแรกและรุ่นเดียวพิธีตั้งศาลครั้งแรกนะครับของกระทรวงกลาโหมศาลเจ้าที่ด้วย
ส่วนกระทรวงกลาโหม ครับครับ
คือศาลท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ประธานจาตุมหาราชนะครับเห็นไหมครับสวยงามมากเป็นสีทอง ยันจะเป็นยันพระพุทธเจ้าอุปถมนะฮะยันจักรพรรดินะครับ อันนี้ก็จะร่วมเอาไปร่วมทำบุญนะฮะ
ฮะ
นะครับ
สวยนะฮะ
ทีนี้ สำหรับ พี่มีอะไรจะเล่าเกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัวไหมครับที่ รับราชการมาใช่ไหม
อ่า
จน
เกษียณแล้ว
เกษียณมีความรู้สึกภูมิใจหรืออะไร
ก็ก็ที่ผ่านมานี่นะอาจารย์นะเราก็ทำหน้าที่ของเรานะทหาร
ครับ ครับ
แล้วผมก็เป็น เป็นเหล่าฐานช่างนะ
อืมครับ
เป็นฐานช่างเนี่ยโอกาสที่จะไปรบราฆ่าฟันมันมันก็น้อยแต่โอเคแล้วก็มีโอกาสไปเสี่ยงไปอะไรทำงานกันมานะฮะก็
ครับ
ก็ก็คิดว่าเราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับสมัยตั้งแต่เป็นผู้หมวดเป็นผู้กองเป็นผู้พันอะไรต่างๆมานะฮะ
ครับ ครับ
จนจนถึงวาระเกษียณเมื่อเดือนกันยาที่แล้วเราก็คิดว่า เอ่อเราเนี่ย กินภาษีของราษฎร
อ๋อ
นะฮะเพราะงั้นอะไรก็ตามที่เราจะช่วยประชาชน ช่วยชาติบ้านเมืองได้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมสุดแล้วแต่ผมผมผมคิดว่าเราเราเราก็อยากทำนะฮะถึงแม้ว่าเกษียณแล้วก็ยัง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 มีจิตใจที่อยากอยากจะช่วย
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นบางที คนทุกข์ร้อนมามีปัญหาอะไรต่างๆบางทีเราไม่ได้มีขีดความสามารถแต่เราอาศัยการประสานงาน
ครับ
ช่วยกันนะครับ คือเห็นคนมีความสุขเราก็มีความสุข
ครับ
นะฮะบางครั้งช่วยเขาไม่ได้เรารู้สึกเอ้ทุกข์ใจเหมือนกันนะ
ครับ
นะครับ บางทีถ้าคนไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าเอ้ยนี่เป็นนักล็อบบี้ยิสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นอ่าจริงๆไม่ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็น พี่ๆน้องๆนะฮะหรือ
ครับครับ
ช่วยๆกันนะครับบางทีก็คือคนเราคนไทยแปลกไปไหนก็ต้องถือว่าเป็นญาติไปหมดนะ
ครับ รักกันครับรักกันครับ
เจอ ลูกของเพื่อนอ๋อนี่อานะลุงนะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับญาติกันหมดอ่ะเพราะงั้นมันก็เหมือนกับช่วยญาตินะช่วยญาติพี่น้องเพราะงั้นความรู้สึกผมก็คิดว่าอะไรก็ตามเท่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราช่วยอะไรได้
ครับ
เราก็ยินดีทำนะฮะตามขีดความสามารถ
ครับ
เพราะนั้นก็ ผมคิดว่าอาจารย์เอก็คงเหมือนผมนั่นแหละใช่ไหมฮะคือก็อยากที่จะช่วยชาติบ้านเมืองช่วยพี่น้องประชาชนเราให้ให้มีความสุขมีความสบายใจนะฮะไปไหนมาไหนก็
ครับ
ไม่ต้องห่วงอะไรนะ
ครับ
สบายนะฮะ อันนี้ก็ ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่ที่ถ้าเผื่อว่าเรารักกันปรองดองกันอะไรต่างๆอะไรมันก็สบาย
ครับ อะไรก็สบาย
พูดกันก็ง่ายนะครับ
ครับ คือเราก็เคารพพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวกันนะฮะ
ครับครับ
แล้วคนไทยทุกคนก็รักกันนะฮะผมก็คิดว่า
ครับครับ
ผมเนี่ยก็คิดว่าอยู่เมืองไทยใช่ไหมใต้ร่มพระบารมีของท่านนะฮะเราก็พยายามจะเอาฝีมือเราจุดไหนก็ได้ที่เรามีฝีมือด้านไหนก็จะช่วยส่วนหนึ่งเป็นน็อตเล็กๆนะฮะในสังคมนะฮะ
ครับ อ่าใช่ คือคือแต่บางเรื่องเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ทุกเรื่องนะฮะแต่ว่าเราก็
ช่วยได้หมดฮะเพราะผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนช่วยกันหมด
ใช่แต่ว่า
ช่วยหมดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าที่ผมมาเล่าก็คือ
ครับครับ
ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของน็อตเล็กๆนะฮะก็จะมาช่วยอีกส่วนหนึ่งในความรู้ความสามารถด้านโหราศาสตร์ที่มี
ครับ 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 ครับ
ผมก็ต้องการตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณทุกจุดเลยที่อันตรายกับบ้านกับเมืองนะฮะอยากให้คนไทยรักกันไม่ว่าจะเป็นทางเขาพระวิหารหรือว่าจะเป็นทางใต้ทุกจุดผมก็มีความตั้งใจนะฮะ
อ่า ครับครับ
แล้วก็ ก็ไม่ได้กลัวตายเพราะเดี๋ยวผมก็ต้องตายแล้ว <laughs> คนเราเกิดมาก็ต้องตายเราจะตายไปเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือชาติบ้านเมืองนะฮะก็เนี่ยที่มาช่วยเนี่ย
อ่า
ควักเงินกันทั้งนั้นเลยฮะไม่ว่าท่านปลัดกระทรวงโอ้โห
ครับ คืออย่างเมื่อเช้านะที่เราทำกันก็ตั้งแต่นั้นมาก็เราไม่ใช้เงินหลวงนะ
ทำ ฟรีเลย
ใช้เงิน
ช่วยฟรีฮะ
พวกเรากันเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่ง ท่านปลัดเองท่านก็ควักเงินส่วนตัวท่าน
เมตตามาก
อ่าเมตตามากแล้วก็ท่านท่าน
ท่านอยากให้
คือจริงๆท่านก็คงเสียดายเหมือนกันนะว่าท่านไม่อยู่นะไปไปไปราชการ
ครับ ครับ
แต่ท่านก็บอกอ้าวเพื่อนถ้าเห็นว่าเรื่องนี้ดี
ครับ
เต็มที่เลยนะฮะผมก็สบายใจเพราะว่าท่านเป็นเหมือนกับท่านนะท่านดูแล
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
อ่าแล้วก็ท่าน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 ก็โอเคเพราะท่านคิดเหมือนผมอ่ะเออถ้าเป็นเรื่องส่วนรวม
ผู้ใหญ่ ครับ
เพื่อความ
ครับ
สงบร่มเย็นแล้วก็ความ อะไรนะฮะความสมานสามัคคีแล้วก็ เออลูกน้องของท่านเองท่านกระทรวงนั้นได้มีที่ ที่พึ่งทางใจนะฮะกราบไหว้อะไรต่างเนี่ยก็
ครับครับ
ก็เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์นะอันนี้ที่ตรงนี้นะฮะเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ ประวัติศาสตร์เลยฮะเป็นเป็นเป็นจุดที่วางฮวงจุ้ยประเทศไทยแล้ว
ครับ
ดวงจะขึ้นทันทีเลย
ครับครับ
นะทีนี้เราไม่ต้องกลัวโลกตกโลกแตกแล้ว เรา
<laughs>
เราคิดอย่างเดียวว่าถ้าเศรษฐกิจในบ้านในเมืองดีทำฮวงจุ้ยในบ้านในเมืองดีเดี๋ยว คนในชาติอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมก็เชื่อว่าการตั้งตามตำรา มันถูกต้องอยู่แล้วนะฮะแล้วพระระดับหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อปาวัดบางนมโคเนี่ย ผมเชื่อว่า พ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยทั่วโลกด้วยไม่ใช่ทั่วประเทศนะฮะ
อืม
ก็เชื่อถือท่านนะฮะแล้วการตั้งตามตำราไม่ได้อุปโลกตั้งเนี่ยเป็นพิธีกรรมของท่านโดยตรงที่ท่านว่ามีผลทำให้เจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะครับผมก็เลยอยาก
ครับ
สร้างความมั่นใจว่า บ้านเมืองไทยเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขแน่นอนนะฮะ
ก็แปลกนะอาจารย์นะตอนที่ตอนตอนที่พีครอบครูแล้วก็ อาจารย์เป่าอะไรต่างให้เนี่ยแต่ละคนที่เข้าไปเนี่ยเข้าคิวทีละคนแม่ตัวเองอาจารย์ก็คนนี้เป็นยังไงไงปรากฏว่า ผมถาม ข้าราชการที่เข้าไปบอกเอ๊ะทำไมอาจารย์รู้เนี่ยรู้สึกจะตรงกับ ทุกคนนะ ที่ผมถามนะผมก็เลยว่าผมก็มีความเชื่อมั่นอาจารย์ว่าอาจารย์ก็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 มีอะไรดีแหละนะฮะ ไม่งั้นก็ ก็คงจะไม่มีวันนี้นะอาจารย์นะ
ครับ
นะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไปด้วยนะที่เมตตากับ
ก็ ครับ
พวกเรา
ครับ
นะครับ
ก็คือก่อนงั้น เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วฮะท่านฮะ
ฮะ
งั้นผมขอขอบคุณดีกว่านะฮะถ้าไม่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเอ่ยนามนะฮะอันนี้ผมขอขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นบางส่วนนะฮะมีอีกมีหลายท่านเลยเยอะเลยแต่ผมเอาขอหลักๆผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะผมต้องขอขอบคุณท่าน
ครับ จริงๆจริงเยอะนะฮะที่ พลเอกธนงศักดิ์นะฮะอภิรักษ์โยธิน
พลเอกธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธินนะฮะท่านปลัดกระทรวงที่ท่านเมตตาให้มีวันนี้เกิดขึ้นมานะฮะ
ครับท่านปลัดกระทรวงกลาโหม ครับ
แล้วก็ท่านพี่นะครับพลโทสามารถปรุงสุวรรณที่
ครับครับสมมาตรฮะสมมาตรอาจารย์
สมมาตรปรุงสุวรรณนะฮะโทษทีโอ้
อยู่กันจนบางทีเรียกพี่พี่
แสดงมีความสามารถมาก <laughs> สมมาตรและสามารถนะครับก็ก็ได้ได้บารมีพี่ช่วยให้ก่อเกิดวันนี้ขึ้นมาแล้วก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท่านพลโทสุโรจน์นะครับพลโทสุโรจน์ทิพย์มงคลนะฮะแล้วท่านรองปลัด
สุโรจน์ทิพย์มงทิพย์มงคล นะฮะ เอ่อ
รองปลัดด้วยนะฮะ
พลอาท่านเป็นประธานให้มาจาครับ
ท่านท่านมาเป็นประธานท่านเมตตามาด้วยนะฮะ ท่านเป็นคนที่
มาไนซ์นะฮะโดยโอเค
ครับครับท่านเมตตาสูงมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านตุลาการศาลปกครองนะครับท่านมนัสนะครับ
นะท่าน
แดงสุภานะครับที่เมตตาไปทำปีสี่เก้าปัตตานีแล้วก็ท่าน ภานุอุทัยรัตน์
ครับ
ท่านเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วนะฮะตอนนี้
ครับครับอืม
ตอนนั้นท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับก็ผมขอขอบคุณทุกท่านนะที่นี้เลยครับที่เมตตาให้
ครับ
ประสานงานทุกๆอย่างให้เกิด
ความราบรื่นตั้งศาลได้นะฮะ
การตั้งศาลตามวางฮวงจุ้ยและผมก็จะทำต่อไปทุกๆจุดอีกเรื่อยๆจากปัตตานีมากระทรวงจากกระทรวงก็อาจจะไปภาคใต้นะฮะแล้วก็มาที่ แถว
อีสานนะฮะหรือว่าทาง
แถวที่เขาพระวิหารอะไรนะฮะเพื่อให้ร่มเย็นเป็นสุขต่อไปนะครับ
อันนี้ก็แล้วแต่
ก็
ก็ต้องก็ต้องพึ่งอาจารย์ไปเรื่อยๆนะอาจารย์นะ
ก็ผมก็ได้รับความเมตตาจากพี่ผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะ
อ่าครับ
วันนี้ก็ผมก็มาพูดถึงประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งนะฮะที่จะทำให้ดวงบ้านดวงเมืองเปลี่ยนในทางที่ดีนะครับงั้นผมกับท่านพลโทสมมาตรนะครับก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปณณที่นี้นะครับก่อนจะกราบลาไปผมขออาราธนานะครับพระพุทธเจ้าองค์ปฐมนะครับที่ผมเคารพนับถือนะฮะขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขในวาระส่งท้ายปีเก่านะขึ้นปีใหม่นะครับ
ครับ
ก็ขอให้ร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขหมดหนี้กันทุกคนนะครับผมกับท่านพลโทสมมาตรก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านไปก่อนนะที่นี้นะครับ
ครับสวัสดีฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ